สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะสปริงออนไลน์เนี่ยก็จะมานำเสนอความเชื่อในวันตรุษจีนที่จะถึงในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ซึ่ง ห้า ข้อที่เราจะนำมานำเสนอทุกๆท่านในวันนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ห้ามทำเลยค่ะในวันตรุษจีน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ความเชื่อนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะแปลกไปมากๆสำหรับคนไทย แต่ว่าคนจีนเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าวันตรุษจีนเขาจะไม่ทำความสะอาดบ้านกันเลยค่ะ เพราะว่าการที่ทำความสะอาดบ้านในวันตรุษจีน ถือว่าเป็นการปัดกวาดแล้วก็ชะล้างเอาความโชคดีออกไปจากบ้านนั่นเองค่ะ สำหรับข้อที่สองนะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนไทยมากๆ เพราะว่าคนจีนมีความเชื่อว่าต้องห้ามทำของแตกนะคะในวันตรุษจีน เพราะว่าการทำของแตกในวันตรุษจีนเนี่ยเปรียบเสมือนว่าครอบครัวแตกแยกนั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยก็คืออาจจะหมายถึงว่ามีคนเจ็บไข้ได้ป่วยไปจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ ความเชื่อที่สามก็คือห้ามใช้ของมีคมในวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ เพราะว่าการใช้ของมีคมเนี่ยตัดอะไรก็ตามนะคะในวันตรุษจีน ชาวจีนเนี่ยเขามีความเชื่อที่ว่าจะเป็นการตัดเอาโชคลาภแล้วก็สิ่งที่ดีๆเนี่ยออกไปจากร่างกายของเรานั่นเองค่ะ สำหรับข้อสี่นะคะ ชาวจีนเนี่ยมีความเชื่อว่าจะไม่ซักผ้าในวันตรุษจีนอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะเขาถือว่าเป็นการชะล้างเอาความโชคดีออกไปนั่นเองค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายหรือว่าข้อห้านะคะ ชาวจีนเนี่ยมีความเชื่อว่าห้ามเข้าห้องนอนคนอื่น แล้วก็ห้ามให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในห้องนอนตัวเองในวันตรุษจีนค่ะ เพราะเขาถือว่าเป็นการนำความโชคร้ายเข้ามานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระดีๆที่เรานำมาฝากทุกๆท่านในช่วงวันตรุษจีนนี้ ถ้าเกิดว่าท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สปริงออนไลน์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ